เทคโนโลยี 3G เนี่ยมาพร้อมกับความเร็วที่สูงขึ้นนะครับและความเร็วที่มากขึ้นในการรับส่งข้อมูลนี้เองถ้าเรานำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาประเทศก็สามารถพัฒนาประเทศได้หลายด้านครับ
ค่ะ
รวมถึงทางด้านสาธารณสุขด้วยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลที่มีคุณหมอไม่เพียงพอในการดูแลประชากรของเขาก็สามารถใช้เทคโนโลยี 3G ในการรับส่งข้อมูลและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ตอนนี้ได้มีการนำเทคโนโลยี 3G ไปใช้พร้อมกับโปรแกรมของทาง Google ไม่ว่าจะเป็น Google Map Google Street View ก็สามารถทำให้การสุ่มตรวจรวมไปถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลของพี่น้องประชากรในอำเภอสารภีเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นที่สำคัญครับเป็นแบบเรียลไทม์ด้วยว่าสุขภาวะของประชากรในอำเภอสารภีนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรมีใครเป็นโรคอะไรบ้างนอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้ Google Hangout ที่หลายท่านคงเคยใช้กันดีอยู่แล้วเนี่ยในการประชุมร่วมกันแบบเห็นหน้าเป็นๆได้หลายต่อหลายคนนะครับซึ่งกรณีนี้เองครับสามารถนำไปใช้ได้กับพื้นที่ห่างไกลถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลหลักๆอยู่ในชุมชนอยู่ในอำเภอของท่านก็สามารถใช้ Google Hangout ครับมาคุยกับทางด้านของคุณหมอซึ่งอยู่ในตัวเมืองและให้คำแนะนำในการรักษาเบื้องต้นไปก่อนก่อนที่จะนำตัวผู้ป่วยเนี่ยมาส่งถึงโรงพยาบาลได้นะฮะอันนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะครับว่าพอ
ค่ะ
3G เข้ามาคุณภาพชีวิตเอ่ยด้านของการศึกษาด้านของสาธารณสุขก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะดิฉันพามาดูความคืบหน้าของการลงทุนกันบ้างนะคะมาดูของทางด้านราชบุรีนะคะที่มีการเตรียมที่จะไปลงทุนโรงไฟฟ้าถ่านหินในออสเตรเลียนั่นเองถือว่าเป็นการต่อยอดนะคะแล้วก็ถือเป็นแต้มต่อทางธุรกิจที่สำคัญนะคะเพราะว่าทางรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลบริษัทในเครือของบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งนะคะบอกว่าคุณเกรียงฤทธิ์เจียนจันทร์พงศ์นะคะบอกว่าทางบริษัทเองเนี่ยเตรียมที่จะไปลงทุนโรงไฟฟ้า
ครับ
เพิ่มเติมในประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างของการหา พันธมิตรร่วมทางธุรกิจนะคะเพื่อที่จะไปเจรจาเพื่อที่จะไปหาลู่ทางในการซื้อกิจการโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่ในออสเตรเลีย2แห่งนะคะที่รัฐเซาท์เวลส์แล้วก็ คาดว่าถ้าสามารถซื้อได้เนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยจะมีสักประมาณ 4,000 เมกะวัตต์นะคะก็เดี๋ยวน่าจะมีความชัดเจนในช่วงสักปลายปี 2556 นี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยยังเตรียมที่จะมีการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าพลังลม 2 แห่งในออสเตรเลียด้วยนะคะซึ่งทั้ง 2 แห่งนี้มีกำลังการผลิตรวมทั้งหมด 430 เมกะวัตต์ค่ะคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างโครงการแรกในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ส่วนโครงการที่ 2 คาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงปลายปี 2557 แล้วถ้าหากว่าทำได้ก็จะมีเป้าหมายการผลิตรวมทั้งหมด 7,800 เมกะวัตต์ภายในปี 2559 ตามแผนธุรกิจที่กำหนดเอาไว้ก็จะสามารถนำไฟฟ้าไปจำหน่ายต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทนั้นมีกำลังการผลิตเพียงแค่ 6,303 เมกะวัตต์ค่ะจากการเดินโครงการในหลายๆเครื่องทั้งหมด 26 โครงการนะคะแล้วก็แผนการก่อสร้างด้วยคาดว่าถ้าหากว่ามีการใช้เม็ดเงินลงทุนประมาณ 10,000 ล้านบาทสำหรับการพัฒนาโครงการเดิมๆโครงการที่กำลังจะผลักดันเช่นโครงการโรงไฟฟ้าหงสาก็จะเพิ่มกำลังการผลิตได้สักอีกประมาณ 1,870 เมกะวัตต์นะคะแล้วถ้ามีกำลังการผลิตเพิ่มเติมคาดว่าน่าจะนำกำลังการผลิตนั้นไปขายต่อได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะก็ถือเป็นแผนการลงทุนที่มีความชัดเจนแล้วมีการตั้งเป้าอย่างเห็นผลนะคะส่วนผลประกอบการที่มีการทยอยประกาศออกมาล่าสุดในไตรมาสที่1เนี่ยปรากฏว่ารายได้ 13,389 ล้านบาทกำไรเพิ่มขึ้น37%ที่ประมาณ 2,156 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับแคมเปญ
ค่ะ
รหัสโออิชิลุ้นรวยทุกชั่วโมงนะครับเพียงแค่ท่านเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ของโออิชินะครับจากนั้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือกดดอกจัน 494 ตามด้วยเลข 10 ตัวที่ได้มาจากใต้ฝาโออิชิแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับก็สามารถลุ้นได้แล้วสำหรับการรวยทุกชั่วโมงก็คือแจกชั่วโมงละ 10,000 บาทโดยมีการแจก 1 วันเนี่ยคือ 5 รางวัลด้วยกันครับส่วนรวยทุกวันก็คือแจก 1 ล้านบาทวันละ 1 รางวัลส่วนท่านไหนที่ไม่ได้รางวัลเป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายวันไปก็ไม่ต้องห่วงครับมีลุ้นรวยทุกเดือนอีกต่างหากโดยมีการเขียนชื่อของท่านนะครับพร้อมที่อยู่เบอร์โทรติดต่อกับส่งฝาแล้วก็กล่องมาลุ้นทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทเดือนละ 2 รางวัลได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือเดือนสุดท้ายแล้วเพราะว่าจะหมดเขต 31 พฤษภาคมก็จะมีการแจกอีก 2 รางวัลด้วยกันนะฮะ
ค่ะเหลือเวลาเพียงแค่นิดเดียวนะคะก็แนะนำให้ดื่มทุกวันดีกว่าจะได้ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะหมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะช่วงนี้คุณมนัยดิฉันธนวัฒน์และทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ